สวัสดีค่ะ เจอคุณครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์จ้า เป็นไงลูกอยู่ที่บ้าน อากาศเป็นยังไงครับ เริ่มอากาศเย็นแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ใส่เสื้อแขนยาว เกงขายาวนะคะ ห่มผ้านะคะ เวลานอนนะคะ ที่สำคัญนะคะ อาบน้ำก่อนนะจ๊ะ ความสะอาดร่างกายไม่งั้นจะหนาวกว่าคนอื่นเลยนะครับ วันนี้คลิปที่แล้วที่เราเรียนไปเกี่ยวกับเรื่องของเวลาใช่ไหมคะ เราทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของเวลา ปสามก็เรียนแล้ว ปสี่ก็มาเรียนอีกนะครับ คนเก่ง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเวลานะคะ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วก็ไปติดตามดูพร้อมๆกันเลยจ้า
ตราเวลา
หกสิบวินาที
เป็นหนึ่งนาที
หกสิบนาที
นี่คือหนึ่งชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ผ่านไปเป็นหนึ่งวัน
ครบเจ็ดวันพลัน
รวมกันเป็นหนึ่งสัปดาห์
สามสิบวัน
นั่นเป็นหนึ่งเดือน
แต่ในบางเดือนมีถึงสามสิบเอ็ดวัน
เดือนกุมภาพันธ์ยี่สิบแปดวันพึงมี
ครั้นครบสี่ปี
เดือนนี้มียี่สิบเก้าวัน
สิบสองเดือน
นั่นเป็นหนึ่งปี
นับดูอีกทีสามร้อยหกสิบห้าวันปีที่กุมภาพันธ์มียี่สิบเก้าวัน
ต้องเพิ่มอีกหนึ่งวันในปีนั้นจึงจะถูกเอ่ย
หกสิบวินาที
เป็นหนึ่งนาที
หกสิบนาที
นี่คือหนึ่งชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ผ่านไปเป็นหนึ่งวัน
ครบเจ็ดวันพลัน
รวมกันเป็นหนึ่งสัปดาห์
สามสิบวัน
นั่นเป็นหนึ่งเดือน
แต่ในบางเดือนมีถึงสามสิบเอ็ดวัน
เดือนกุมภาพันธ์ยี่สิบแปดวันพึงมี
ครั้นครบสี่ปี
เดือนนี้มียี่สิบเก้าวัน
สิบสองเดือน
นั่นเป็นหนึ่งป
นับดูอีกที สามร้อยหกสิบห้าวัน ปีที่กุมภาพันธ์ มียี่สิบเก้าวัน
ต้องเพิ่มอีกหนึ่งวันในปีนั้นจึงจะถูกเอ่ย
เป็นไงบ้างครับ ฟังเพลงแล้ว จำได้บ้างว่า หกสิบ วินาที เป็นหนึ่งนาที หกสิบ นาทีเป็นหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นหนึ่งวัน เจ็ดวันเป็นหนึ่งสัปดาห์ สามสิบ วันเป็นหนึ่งเดือน สิบสอง เดือนเป็นหนึ่งปี สามร้อยหกสิบห้า วันเป็นหนึ่งปี แต่ถ้าปีไหนเดือนกุมภาพันธ์ ยี่สิบเก้า วัน เดือน ปีนั้นก็จะมี สามร้อยหกสิบหก วันนะครับ อย่าลืมนะจ๊ะ ร้อยปีเท่ากับหนึ่งรอบหรือหนึ่งศตวรรษนั่นเองนะคะ จำให้แม่นอย่าสับสนนะจ๊ะ ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ คนเก่ง นะคะ จำให้แม่นค่ะ บางคนวันนึงมีกี่ชั่วโมง ยังจำไม่ได้เลยนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการบอกระยะเวลาเป็นนาที เป็นชั่วโมง เป็นวัน เมื่อวานนี้ ก็นะคะ คลิปที่ผ่านมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ นาที เป็นกี่วินาที วันนี้เรามาบอกระยะเวลาเป็นนาที เป็นชั่วโมง แล้วก็เป็นวัน หกสิบ นาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมง ใช่ไหมคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เท่ากับหนึ่งวัน ค่ะ จำได้ไหมครับ จำได้ใช่ไหมคะ ไม่ยากอย่างที่คิดครับลูก นะ หกสิบ วินาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากับหนึ่งวัน ใช่ไหมคะ เอาไปเลยค่ะ เราไปดูกันนะครับ หกสิบ นาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากับหนึ่งวันนะคะ ในแต่ละวันนักเรียนทำอะไรบ้าง คะ ตามไปดูเลยครับ คนเก่ง ไหนลูก เลื่อนไปบ่ได้ เก้าวันนะคะ เก้าวันคิดเป็นกี่ สักครู่นะจ๊ะ เก้าวันคิดเป็นกี่ชั่วโมงนะคะหนึ่งวันมีกี่ชั่วโมงนะครับ ติ๊กตักติ๊กตักหนึ่งวันมีกี่ชั่วโมง หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วเก้าวันน่ะคิดเป็นกี่ชั่วโมง นักเรียนก็เอาเก้าไปคูณยี่สิบสี่หรือเอายี่สิบสี่คูณเก้าก็ได้ครับ นะคะ หนึ่งวันเท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมง เก้าวันคิดเป็นกี่ชั่วโมงนะคะ ก็คือเก้าไปคูณยี่สิบสี่เท่ากับสองร้อยสิบหกชั่วโมง ดังนั้นเก้าวันคิดเป็นกี่ชั่วโมงนะครับ ตอบพร้อมกันให้ชื่นใจหน่อยจ้า สองร้อยสิบหกชั่วโมงนะคะ ยากไหม ไม่ยากแต่นักเรียนจะต้องจำให้ได้นะคะว่าหนึ่งวันเท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าเก้าวันนักเรียนก็เอาเก้าไปคูณเลยนะคะ เก้าไปคูณเลยนะครับ ยากไหมคะ ไม่ยากค่ะ อ่ะค่อยๆคิดไปค่อยๆทำค่ะลูก แต่ลูกจะต้องจำให้ได้ว่าหนึ่งวันเท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าเก้าวันเอาเก้าไปคูณยี่สิบสี่ ดังนั้นสูตรคูณก็ต้องให้แม่นยำนะจ๊ะ นะคะ ใครที่สูตรคูณยังไม่แข็งแรง ลืมไปหมดเลย อย่าเพิ่งลืมครับ นะคะ อย่าเพิ่งลืมนะคะ เก้าสี่สามสิบหกใส่หกทด สาม เก้าสองแปด เก้าทดสามเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดก็เป็นสองร้อย ต่อมาค่ะ สามวัน สองชั่วโมง คิดเป็นกี่ชั่วโมง นะสามวันสองชั่วโมงคิดเป็นกี่ชั่วโมงถามเป็นชั่วโมงใช่ไหมคะลูก เราก็มาดูค่ะว่าหนึ่งวัน หนึ่งวันเท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างตัวอย่างเมื่อกี้นะครับคนเก่งนะคะแต่โจทย์อันนี้เป็นสามวัน สองชั่วโมงคิดเป็นกี่ชั่วโมงหนึ่งวันเท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าสามวันคิดเป็นกี่ชั่วโมง นะคะเอาสามไปคูณกับยี่สิบสี่ สามสี่สิบสองใส่สองทดหนึ่งสองสามหกกับทดหนึ่งก็เป็น เจ็ด ดังนั้นสามวันคิดเป็น เจ็ดสิบสองชั่วโมง ดังนั้นสามวันสองชั่วโมงคิดเป็น กี่ชั่วโมง เจ็ดสิบสองบวกสองเป็นเท่าไหร่ครับ สามบวกสองก็เป็นสี่ เจ็ดก็คือเจ็ดสิบสี่ชั่วโมง ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะ ค่อยๆคิดไปค่ะคนเก่ง นะคะต่อไปดูตัวอย่างที่ ค่ะ หกวันห้าชั่วโมงคิดเป็นกี่ชั่วโมง เมื่อกี้กี่วันคะสามวันวันนี้ตัวอย่างนี้หกวัน เท่ากับกี่ชั่วโมง คะหกวันห้าชั่วโมงคิดเป็นกี่ชั่วโมง หนึ่งวันเท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนเดิมครับลูกนะคะไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะลูกหนึ่งวันก็เท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าหกวัน ก็เอาหกไปคูณยี่สิบสี่ เป็นเท่าไหร่ครับ หกสี่ยี่สิบสี่ใส่สี่ทดไว้สองสี่ หกสี่ยี่สิบสี่นะคะใส่สี่ทดไปสอง หกสองหกคูณสองสิบสองบวกสองก็เป็น สิบสี่นะครับดังนั้นหกวันเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ชั่วโมง หกวันห้าชั่วโมงคิดเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกห้า เป็นเท่าไหร่ครับรวมกันแล้ว ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าชั่วโมง นะคะยากไหมคะ ยากหรือเปล่า ไม่ยากนะคะแต่นักเรียนจะต้องจำให้แม่นนะคะว่า หนึ่งวันเท่ากับกี่ชั่วโมงทวนอีกครั้งนะคะแล้วก็เพลงก็ ฟังไปเมื่อกี้นะคะหรือนักเรียนคนไหนงง จะทำยังไงดีนะ นักเรียนก็ย้อนไปดูคลิป นะคะ ย้อนไปดูคลิปนะคะว่า หกวันห้าชั่วโมงคิดเป็นกี่ชั่วโมงเพราะว่า จำให้แม่นก่อนนะคะหกสิบวินาทีเป็นหนึ่งนาที หกสิบนาทีเป็นหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นหนึ่งวัน เจ็ดวันเป็นหนึ่งสัปดาห์ สิบวันเป็นหนึ่งเดือน สิบสองเดือนเป็นหนึ่งปี สามร้อยหกสิบห้าวันเป็นหนึ่งปีแต่ เดือนปีไหนเดือนกุมภาพันธ์เดือนกุมภาพันธ์ปกติจะมีกี่วันครับลูก นักเรียนที่เคารพทราบว่านักเรียนลืมยังถ้าเดือนใดลงท้ายด้วยคม เดือนนั้นจะมีกี่วันครับ ถ้าเดือนไหนลงท้ายด้วยคม นะพฤษภาคมนะเดือนนั้นจะมีสามสิบเอ็ดวันแต่เดือนไหนที่มีลงท้ายด้วยยนต์ครับ ลงท้ายด้วยยนต์ จะมีสามสิบวันแต่มีเดือนนึงนะคะที่พิเศษกว่าเดือนอื่นๆนะคือเดือนกุมภาพันธ์ถ้าเดือนกุมภาพันธ์ ปีนั้นมียี่สิบแปดวันก็จะเป็นสามร้อยหกสิบห้าวันเท่ากับปีแต่ถ้าปีไหน เดือนกุมภาพันธ์มียี่สิบเก้าวัน ปีนั้นจะมีกี่วันนะครับ สามร้อยหกสิบหกวัน เป็นหนึ่งปี หนึ่งร้อยปี เท่ากับหนึ่งรอบ หรือหนึ่งศตวรรษนั่นเอง อย่าลืมนะคะ เวลานักเรียนดูโจทย์ที่โจทย์ให้มา นักเรียนอ่านก่อน หรือดูก่อน เช่นตัวอย่างที่โชว์ให้นักเรียนดูตอนนี้คือ หกวันห้าชั่วโมงคิดเป็นกี่ชั่วโมงใช่ไหมจ๊ะ ดังนั้นนักเรียนก็มาดูก่อนว่า หนึ่งวัน วันเท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าหกวันคิดเป็น หกคูณยี่สิบสี่ เป็นเท่าไหร่ครับ ได้ไหมคะ หกสี่ยี่สิบสี่ เศษสี่ทดสอง หกสองสิบสอง บวกทดสองก็เป็น สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้น หกวันห้าชั่วโมง คิดเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวกห้า ก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ชั่วโมง นะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ถ้านักเรียนไปเจอโจทย์แล้วนักเรียนงง นักเรียนสามารถมาย้อนดูคลิปได้นะคะ ค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบนะคะ แล้วก็เขียนนักเรียนคะ เวลาทำแบบฝึกหัด ขอความกรุณาสักนิดนะคะ เขียนงามๆหน่อยจ้าลูกนะคะ บางครั้งคุณครูมองไม่เห็น และเวลาถ่ายส่งนะคะ นักเรียนบางคนตรวจให้ไม่ได้นะคะ นักเรียนคุณครูก็เขียนบอกว่าให้ส่งใหม่ หรือบางคนลืมเครื่องหมายลบบ้าง ลืมเครื่องหมายบวกบ้าง นักเรียนก็ทำแล้วก็มาส่งนะคะ อย่าข้ามไปนะคะ ทำย้อนของเก่าว่าหน้าไหนที่ยังไม่ได้ส่ง รบกวนส่งด้วยนะคะ มีคะแนนให้ด้วยนะคะ คนเก่งจ๋า นะดังนั้น ตรงไหนที่ลูกไม่เข้าใจ ลูกสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็ทำส่งคุณครู ซึ่งแบบฝึกหัดในแต่ละหน้าที่คุณครูให้นักเรียนทำไม่มากนะคะ เรียนนะคะ ถ้าเป็นวิธีทำคุณครูจะให้ทำแค่สองข้อ หรือข้อไหนหน้าไหนคุณครูทำให้ทำแล้ว แต่ยังไม่ส่งนักเรียนก็อย่าเพิ่งส่งนะจ๊ะ เดี๋ยวครูจะกำหนดให้ส่งแล้วก็ตรวจให้ครับ นะบางคนเข้ามานะคะ ไม่มีชื่อไม่มีเลขที่ ไม่รู้จะให้คะแนนคนไหนครับ ดังนั้นรบกวนหน่อยนะครับ คนเก่งคนสวยของคุณครู เขียนชื่อ นามสกุล เลขที่นะคะอย่าเขียนชื่อเล่นมาจ้า หาชื่อไม่เจอครับ สงสารคนแก่นะ หาชื่อไม่เจอครับลูกนะคะ ดังนั้นไม่ประมาทการ์ดไม่ตก และก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อากาศเริ่มหนาวมาแล้วนะคะ ฤดูหนาว ฤดูหนาวมาเคาะประตูบ้านเราแล้วนะคะลูกนะคะ หน้าฝนหมดไปแล้ว หน้าหนาวมานะคะ หลายๆคนก็ไม่อยากตื่นนะคะ ตื่นมาช่วยงานคุณพ่อคุณแม่นะคะลูก แล้วก็อย่าลืมนะคะ อาบน้ำชำระร่างกายนะคะ นักเรียน นักเรียนจะได้รับความอบอุ่น ถ้าใครไม่อาบ คนนั้นจะหนาวกว่าคนอื่นๆนะครับ คลิปนี้ ถ้าใครงงย้อนดูได้นะคะ วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ คิดถึงนักเรียนจังเลยค่ะ วันไหนจะได้เปิดเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับ ว่าเราจะได้มาเรียนที่โรงเรียนกันแล้ว ว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ นั้นหลายๆคนก็อยากมาโรงเรียนนะคะ หลายๆคนก็ไม่อยากมาโรงเรียนเลยนะคะ อยากนอนอยู่ที่บ้านเลยนะคะ นั้น จะทำอะไรตรงไหนก็แล้วแต่ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่เสร็จแล้ว ก็มาเข้าเรียนนะคะ วันไหนครูให้ทำแบบฝึกหัดนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดในแต่ละวิชาที่นักเรียนได้เรียนนะคะ วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า คิดถึงนะครับ สวัสดีครับ